คุณเคยสงสัยไหมว่าการแกล้งโง่ในบางครั้งอาจจะเป็นวิธีที่ฉลาดกว่าการแสดงออกว่า เรารู้ทุกอย่าง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเหตุผลที่ว่าทำไมการแกล้งโง่ถึงอาจช่วยให้เราได้เปรียบในหลายๆสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานในการเรียน หรือแม้กระทั่งในชีวิตประจำวันลองคิดดูสิว่า หากเราแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องบางอย่างมันจะช่วยให้เราได้โอกาสในการเรียนรู้มากขึ้น หรือได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้ง่ายขึ้นไหม มาดูกันว่าการแกล้งโง่สามารถช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความกดดัน จากความคาดหวังที่สูงเกินไปได้อย่างไรรวมถึงวิธี หาราใช้กลยุทธ์นี้ให้ได้ประโยชน์สูงสุด การแกล้งโง่ หรือที่บางคนเรียกว่า การแกล้งไม่รู้ เป็นกลยุทธ์ที่บางครั้งอาจถูกมองว่าเป็นวิธีที่ฉลาด เพราะมันช่วยให้ผู้ที่ใช้กลยุทธ์นี้สามารถเข้าถึงข้อมูลหรือผลประโยชน์ โดยไม่ต้องเสี่ยงหรือให้ความสำคัญกับการแสดงความสามารถหรือความรู้ที่มากเกินไป กลยุทธ์นี้สามารถช่วยในสถานการณ์ต่างๆ เช่น การหลีกเลี่ยงความคาดหวังสูงเกินไป การแกล้งโง่ช่วยหลีกเลี่ยงความคาดหวังสูงเกินไป เพราะเมื่อคนอื่นเห็นว่าคุณไม่รู้หรือไม่เก่ง พวกเขาจะไม่คาดหวังให้คุณทำสิ่งที่ซับซ้อนหรือยากเกินไป จึงทำให้คุณสามารถหลีกเลี่ยงภาระที่หนักเกินไป หรือความกดดัน ที่อาจเกิดขึ้นจากการต้องทำงานที่ท้าทายมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณมีโอกาสทดลองทำสิ่งต่างๆได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะผิดพลาด และได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นมากขึ้น เนื่องจากพวกเขามองว่าคุณต้องการความช่วยเหลือมากกว่า การหลีกเลี่ยงการถูกทดสอบหรือการคาดหวัง หมายถึงการแกล้งทำเป็นไม่รู้หรือไม่เข้าใจบางสิ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกทดสอบ หรือถูกคาดหวังให้ทำสิ่งที่ยากเกินไปในสถานการณ์ต่างๆ เมื่อคุณแกล้งโง่หรือแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจคนอื่นมักจะไม่คาดหวังให้คุณทำสิ่งที่ซับซ้อน หรือท้าทาย เพราะพวกเขาจะมองว่าคุณยังไม่พร้อมหรือไม่เข้าใจในเรื่องนั้นๆ ทำให้คุณไม่ต้องรับแรงกดดันจากการถูกทดสอบหรือคาดหวังให้แสดงความสามารถในระดับที่สูงเกินไป การหลีกเลี่ยงการถูกทดสอบนี้ช่วยให้คุณสามารถทำตัวสบายๆ และไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองหรือแสดงความสามารถที่อาจไม่พร้อมในตอนนั้น นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณมีโอกาสเรียนรู้และปรับตัวได้ โดยไม่ต้องเผชิญกับความคาดหวังที่มากเกินไปจากคนรอบข้าง ตัวอย่างเช่นหากคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องที่ซับซ้อน ในที่ทำงานคนอื่น อาจจะไม่คาดหวังให้คุณทำงานที่ยากเกินไปหรือแม้กระทั่งมอบงานที่ไม่ท้าทาย ให้กับคุณทำให้คุณมีพื้นที่ในการเรียนรู้หรือพัฒนาทักษะ โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการถูกทดสอบหรือคาดหวังในระดับสูง การขอความช่วยเหลือได้ง่ายขึ้น การขอความช่วยเหลือได้ง่ายขึ้น หมายถึงการแกล้งทำเป็นไม่รู้หรือแกล้งโง่สามารถทำให้คุณได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ง่ายขึ้น เพราะคนมักจะมีแนวโน้มที่จะช่วยเหลือหรือแนะนำคนที่ดูเหมือนต้องการความช่วยเหลือมากกว่าคนที่ดูเหมือนจะรู้หรือทำได้ทุกอย่างเอง เมื่อคุณแสดงว่าคุณไม่เข้าใจหรือไม่รู้บางเรื่องคนอื่น อาจจะรู้สึกเห็นใจและยินดีที่จะเข้ามาช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำมากขึ้น โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่คนรอบข้าง พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเช่น ในที่ทำงานหรือในกลุ่มการเรียนการแกล้งโง่ทำให้คุณได้ประโยชน์จากการช่วยเหลือของคนอื่น โดยไม่ต้องลังเลที่จะขอความช่วยเหลือ ตัวอย่างเช่นหากคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้วิธีการทำงานบางอย่างในโปรเจกต์คนในทีมอาจจะยินดีมาช่วยสอนหรือแนะนำคุณได้มากขึ้นในขณะที่ถ้าคุณแสดงออกว่าคุณรู้หรือทำได้เองพวกเขาอาจจะไม่คิดที่จะเสนอความช่วยเหลือเพราะไม่คิดว่าคุณต้องการมัน การใช้กลยุทธ์นี้ช่วยให้คุณสามารถเรียนรู้หรือทำสิ่งต่างๆได้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องเผชิญกับความอายหรือความยากลำบากในการขอความช่วยเหลือจากคนอื่น การวิเคราะห์และสังเกตสถานการณ์ หมายถึงการแกล้งโง่สามารถช่วยให้คุณมีโอกาสสังเกตคนอื่น หรือสถานการณ์รอบตัวได้มากขึ้น เพราะเมื่อคนรอบข้างคิดว่าคุณไม่รู้หรือไม่เข้าใจพวกเขาจะไม่ระมัดระวังคำพูด หรือการกระทำของตัวเองมากเท่ากับคนที่พวกเขาคิดว่ารู้เรื่องหรือเก่ง การที่คุณแกล้งโง่ทำให้คนอื่น รู้สึกสบายใจ หรือไม่รู้สึกว่าอยู่ในสถานะที่ต้องแสดงออกให้ดีตลอดเวลาพวกเขาอาจจะพูดหรือทำอะไรที่ไม่ระมัดระวัง ซึ่งทำให้คุณสามารถรวบรวมข้อมูลที่มีค่าหรือเข้าใจมุมมองที่แท้จริงของพวกเขาได้ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องในที่ทำงานผู้คน อาจจะพูดถึงแผนงาน หรือกลยุทธ์ต่างๆ โดยไม่รู้ตัวว่าพวกเขามีแนวโน้มที่จะทำอะไรบ้าง หรือมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์นั้นๆ ซึ่งคุณอาจจะสามารถใช้ข้อมูลเหล่านั้นในการตัดสินใจหรือวางแผนในอนาคตได้ดีขึ้น การแกล้งโง่ในบางครั้งก็เหมือนกับการตั้งตัวเป็นผู้ฟังที่ดีที่สามารถจับสังเกต หรือเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากการกระทำหรือคำพูดของคนอื่น โดยไม่ต้องเสี่ยงหรือเข้าไปแทรกแซงในสถานการณ์นั้นๆ การสร้างความเป็นมิตร หมายถึงการแกล้งโง่สามารถช่วยให้คุณดูเป็นคนที่เข้าถึงง่าย และเป็นมิตรมากขึ้น ซึ่งช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจที่จะคุยหรือทำงานร่วมกับคุณ เมื่อคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้หรือไม่เข้าใจในบางเรื่องคนอื่นมักจะมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีอีโก้ และไม่พยายามมอที่จะโชว์ความสามารถมากเกินไปพวกเขาจึงมักจะรู้สึกว่าเป็นมิตรและอยากที่จะช่วยเหลือคุณมากขึ้น การทำตัวเป็นผู้เรียนรู้ หรือผู้ไม่รู้ ทำให้คุณดูไม่ข่มขู่หรือเป็นภัยกับคนอื่น ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและยินดีที่จะทำงานร่วมกับคุณ การแกล้งโง่ยังสามารถทำให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทีมหรือกับคนในสังคม เพราะคนมักชอบช่วยเหลือหรือแนะนำคนที่ดูเหมือนจะต้องการความช่วยเหลือแทนที่จะเป็นคนที่รู้ไปหมด หรือมักจะคิดว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในทุกเรื่อง ตัวอย่างเช่นถ้าคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องบางอย่างในกลุ่มเพื่อนหรือที่ทำงานคนอื่น อาจจะรู้สึกอยากช่วยคุณมากขึ้น พวกเขาอาจจะเริ่มพูดคุยกับคุณหรือเปิดใจมากอขึ้น เพราะรู้สึกว่าคุณไม่แสดงท่าทีของคนที่รู้ดีที่สุด ในทุกเรื่องทำให้เกิดความเป็นมิตร และบรรยากาศที่ดีในการทำงานหรือการสื่อสาร การหลีกเลี่ยงการตกเป็นเป้าหมาย หมายถึงการแกล้งโง่สามารถช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการถูกมองว่าเป็นภัยหรือเป้าหมาย ในการแข่งขัน ในสถานการณ์ต่างๆ เพราะเมื่อคุณทำตัวเหมือนคนที่ไม่รู้หรือไม่เก่งคนอื่น ก็อาจจะไม่เห็นคุณเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวหรือมีอิทธิพลที่สามารถขัดขวางพวกเขาได้ ในบางครั้งคนที่แสดงความสามารถหรือความรู้มากเกินไปอาจกลายเป็นเป้าหมายของการถูกก่อแข่งขัน หรือถูกจับตามองอจากคนอื่น เนื่องจากคนอื่น อาจรู้สึกว่าเขาต้องงอเอาชนะหรือไม่ให้คุณมีอำนาจมากเกินอไปแต่ถ้าคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้หรือไม่เก่งผู้คนจะไม่มองว่าคุณเป็นภัย หรือคู่แข่งที่ต้องระวังทำให้คุณสามารถทำงานหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นได้โดยไม่ต้องเผชิญกับความตึงเครียดหรือการแข่งขันที่สูงเกินไป ตัวอย่างเช่นในที่ทำงานหรือในทีมถ้าคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องบางเรื่องทีมงาน หรือเพื่อนร่วมงาน อาจจะไม่มองว่าคุณเป็นคู่แข่ง ที่ต้องจับตามองพวกเขาจึงไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องคัดค้าน หรือแข่งขันกับคุณทำให้คุณสามารถหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหรือการตกเป็นเป้าหมายในการแข่งขันในองค์กรได้ การแกล้งโง่ในกรณีนี้ช่วยให้คุณสามารถอยู่ในสถานการณ์ที่สงบ และปราศจากความกดดัน จากการถูกมองเป็นภัย หรือคู่แข่ง ที่จะต้องเอาชนะ อย่างไรก็ตามการแกล้งโง่ ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะหากทำบ่อยเกินไปหรือใช้ในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้คุณถูกมองว่าไม่จริงใจหรือขาดความน่าเชื่อถือ ดังนั้นการใช้กลยุทธ์นี้ต้องพิจารณาให้ดีก่อนว่าเหมาะสมกับสถานการณ์หรือไม่ ดังนั้นการแกล้งโง่ไม่ใช่แค่เรื่องของการหลีกเลี่ยงความคาดหวัง หรือการขอความช่วยเหลือเท่านั้น แต่ยังเป็นกลยุทธ์ที่สามารถทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและหลีกเลี่ยงการแข่งขัน ที่ไม่จำเป็นในชีวิตประจำวันแน่นอนว่าการใช้กลยุทธ์นี้ต้องทำด้วยความระมัดระวัง แต่หากใช้ในเวลาที่เหมาะสม มันอาจช่วยให้คุณได้เปรียบในหลายๆ สถานการณ์ได้จริงๆ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า